นี่เป็นบรรยากาศวิถีชีวิตอันเรียบง่ายของชาวบ้านที่นาหนองบงจังหวัดเลยนะคะ นอกเหนือจากเรื่องผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม เรื่องของสุขภาพที่ประเมินมูลค่าไม่ได้จากการประกอบกิจการเหมืองแร่ทองคำ คนที่นี่ยังพูดคุยถึงการฟื้นฟูเรื่องของสุขภาพใจนะคะ ฟื้นฟูเรื่องวิถีชีวิตชุมชน และที่สำคัญฟื้นฟูเรื่องของเศรษฐกิจด้วยค่ะ เลยมีการรวมกลุ่มกันนะคะของแม่หญิงนักปกป้องสิทธิ์แม่หญิงนักต่อสู้ที่เหมืองแร่ทองคำจังหวัดเลยนะคะ เขารวมตัวกันในชื่อกลุ่มที่ว่าตำหูกสู้เหมืองค่ะ จุดนี้คือศูนย์ทอผ้าเพื่อต่อต้านเหมืองแร่ทองคำจังหวัดเลยนะคะ เป็นจุดรวมตัวของแม่หญิงที่นี่ แต่จริงๆแล้วทุกบ้านเขามีกี่ทอผ้าเพื่อที่จะตำหูกสู้เหมือง เดี๋ยวเราลองไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ แม่รถสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นั่งนำเด้อแม่
เออที่มานั่ง นั่งได้ตามสบาย
ตำหูกสู้เหมือง คนนี้เป็นเรียกว่าแกนนำได้ไหมคะ เป็นผู้นำ เป็นผู้นำ ผู้นำกลุ่ม ตอนนี้ตำหูกมีอยู่กี่คนคะแม่
ยี่สิบเอ็ดคน
เป็นแม่หญิงทั้งหมด
แม่ยิง
เกิดขึ้นได้ยังไงคะ กลุ่มตำหูกสู้เหมือง แล้วทำไมต้องมีกลุ่มนี้แม่รถ
มันต้องมีเพราะว่าเฮาอีห้าทุนไปในการต่อสู้
ค่ะ
เพราะว่ารายได้เฮาส่วนหนึ่งคือการตำหูกของเฮานี่ตำหูกขึ้นมาทีแรกทีแรกมันเป็นวิถีชีวิตของของชาวบ้านอยู่แล้วเนาะคนเมืองเลยนะ
อ่า
หำผ้าหำนั่งไว้ให้ลูกให้อันพ่อใส่เห็นนะแล้วบัด
แม่หญิงทุกคนทอเป็นอยู่แล้ว
พอเป็นลูกบัดนี้เลิกไป
จ้ะ
เลิกไปเสาเฮ็ดแล้วก็เลยมาเฮ็ดใหม่มาสู้เมืองนี่นะมาสู้เมืองก็มาปลูกฝ้ายเพิ่นให้มาปลูกฝ้ายว่าเป็นฝ้ายอินทรีย์บ่มีเคมีถ้ามีเคมีนะมาจากบริษัทให้เขาทำบ่แม่นเฮาทำ
อืม จ้ะแล้วมันสู้เหมืองยังไงอะคะแม่
สู้เมืองคือเฮาผ้าเนี่ยเฮาไปขายขายแล้วก็หักส่วนหนึ่งใส่กับกลุ่มด่างผ้าพันโคหั่นก็ผืนละห้าสิบบาท
เดี๋ยวเอามาให้ดูให้คุณผู้ชมดูเป็นตัวอย่างผ้าพันคอของแม่ใช่ไหมคะ
อืม อืม
จริงๆมีหลายแบบหลายสีเลยค่ะ หนูเลือกสักผืนหนึ่งผืนนี้ได้ไหมคะ ผืนนี้
อืม
ผืนนี้ก็สวย อันนี้จะเป็นสีแบบ original แล้วก็มีสีฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินสักสองผืน
อืม
อันนี้เป็นฝ้ายของบ้านเราเลยไหมแม่
ค่ะคนทอก็เป็นยายๆเป็นกลุ่ม
ผืนไหนแต่ใดมา
ค่ะลายผ้านี่มันมันเป็นลายผ้าของอันชาวบ้านใหญ่ๆเนาะคิดคิดคิดทำเองว่า
จ้ะ
ต้องทำลายนี้มันงามบ่เห็นมา
แล้วทุกผืน ทุกผืนจะมีชื่อใช่ไหมคะแม่
มีชื่อคนทอ
อ่า ทอโดย ยายเชน
ค่ะ ยายชิน
สามร้อยห้าสิบบาท อันเนี้ยยายเชนก็จะได้ สามร้อยเข้ากลุ่มตำหูกสู้เหมือง
สามร้อยค่ะ ห้าสิบ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
แล้ว ห้าสิบบาทที่ว่าไว้ทำอะไรคะแม่
ก็เวลาเราสู้นะเนาะ เวลาเราอีออกจากบ้านไปน้ำมันค่าน้ำมันรถค่ากิน ไปประชุมกรุงเทพก็เอาเงินจากกลุ่มหอผ้าเราไปค่ากินค่าเดินทาง
อืม
ไปศาลเราก็เอาไปใส่ค่ากับข้าวค่าอย่างไป
จ้ะ
คือคือการสู้เมืองของเรา
อืม
คือคือได้ได้เยอะที่สุดคือทอผ้าแต่เราเก็บไว้หุบว่าสตางค์คือใช้ในการขับเคลื่อน
อื
ทุกทุกเรื่องราว
ม ค่ะ
ที่เราเห็น
ตอนนี้มีอยู่ประมาณสักยี่สิบคนในกลุ่ม
อืมอืม
ทอกันทุกวัน
ทอทุกวัน
เห็นบอกว่าส่งขายกรุงเทพด้วย ต่างประเทศด้วยใช่ไหมคะแม่
ส่งค่ายสหรัฐพร้อม
โอ้โห
มีออเดอร์มามีออเดอร์มาก็เฮ็ดส่งค่ายมีออนไลน์มี
จริงๆการทอผ้านี่เป็นวิถีชีวิต
เป็นที่ชีวิต
ของคนเมืองเลยอยู่แล้ว
คนเมืองเลย ถ้าผู้ใดห่อผ้าบ่เป็นบ่ให้เอาผัวตะกี้
วาย เป็นคนเมืองเลยไม่ได้ได้เนี่ย
เป็นสาวมาต้องห่อผ้าให้เป็น
จ้า
เฮ็ดให้ลูกให้ให้ผัวใส่
นี่เป็นที่มาของเพลงงานดอกไฟเมืองเลยไหมแม่
อืมแม่นอืม
แม่นว่ะ
อืม
อืม
ไปเจอกัน
แม่รับแม่รถทอผ้าตั้งแต่อายุเท่าไหร่
สิบสี่สิบห้าปี ต้องขอให้เป็นห่อบ่เป็นบ่ได้บ่มีอันใช้
อืม
ของโรงงานบ่มีตะกี้นี่
ค่ะ
คือเขาปลูกฝ้ายเองเฮ็ดเอง
ถึงวันนี้เหมืองที่อยู่ตรงนู้นเขาหยุดประกอบกิจการละเขาฟื้นฟูละ กลุ่มยังจะทอต่อไหม
ทอทอโตเพราะว่ามันฟื้นฟูยิ่งหนัก คิดว่ามันหนักกว่าที่เขาผ่านมาอีก
อืม
เพราะว่าอีหยังเพราะว่าการฟื้นฟูมันต้องมีหลายขั้นตอนเนาะเขาอีเฮ็ดดีบ่เฮ็ดบ่ดีบ่เขาจับตามองเขาก็ใช้เวลานานแล้วเขาก็อีโถผ้าไปนำคิดไปนำขายผ้าไปนำก็เขาเขาปลูกฝ้ายมาปลูกฝ้ายมามาเฮ็ดฝ้ายเฮ็ดผ้าแล้วเวลาฟื้นฟูมาฟื้นฟูมาไปปลูกพืชพันธุ์ไหมเนาะเคียงย้อมหั่นน่ะเป็นไม้ที่ย้อมได้ไปปลูกไว้ในในแผ่นฟื้นฟูหั่นแล้วเขาเอามาย้อมผ้า
จ้ะ จ้ะ อ
ย้อมผ้าใส่พร้อมย้อมผ้าตำ
ืม อืม
ขายเป็นอาชีพของเราเด้เลี้ยงชีพเด้แล้วก็
อืม
ฟื้นฟูเมืองไปนำ
เลี้ยงอาชีพด้วย เลี้ยงชุมชนด้วย
เลี้ยงชุมชนด้วย
มาวันนี้ขอแม่รถทอจักน้อยได้ป่ะจ๊ะ อยากแต่งงานกับเขาว่าไง ก็เลยแบบลองทอผ้าดูเผื่อว่าเออถ้าทอได้มีภาษีว่าเออเราจะได้ไปต่อ ต้องให้แม่รถช่วยสอนแล้วค่ะ
เออเดี๋ยวแม่ใส่นี่ให้
แม้ว่าจะมีคำสั่งศาลให้ฟื้นฟูที่นี่อย่างเป็นทางการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ แต่ว่าระหว่างเส้นทางการฟื้นฟูยังคงเกิดคำถามมากมายที่นี่ค่ะ ทั้งเรื่องของความปลอดภัยความรัดกุมในกระบวนการ แต่ชาวบ้านก็ไม่ยอมนิ่งเฉยนะคะ พวกเขารวมตัวกันเพื่อที่จะเดินหน้าทำแผนฟื้นฟูฉบับประชาชน ฟื้นฟูภูผาป่าไม้ที่นี่ค่ะ แต่ถ้าเรามองไกลกว่านั้นภาพใหญ่ในระดับประเทศ เราจะเห็นว่าณเวลานี้ยังคงมีความพยายามและมีแนวโน้มที่จะประกอบกิจการเหมืองแร่ในลักษณะอื่นๆและในพื้นที่อื่นๆทั่วประเทศ นี่คงเป็นคำถามที่ภาคพลเมืองต้องจับตาต่อนะคะ